ก็ไปพบกับ อี พี ที่ห้าตอนขนมนะคะ แล้วก็ไปชมกันเลยใน YouTube ไปเลย
ณัฐวุฒินะครับ
ต้องแกะไงวะไม่รู้แกะไงอ่ะ
ที่ได้
เอ้ยมึงนั่ง
ประสบอุบัติเหตุ
เฮ้ยแกะได้
นั่งไงนั่ง
เมื่อวานนี้
แล้ว
ไงอ่ะนั่งไง
นะครับ ซึ่งเราก็ไม่ได้คาด
แกะได้
แกะ
คิดนะครับ
แล้ว
ไงอ่ะ
เพราะฉะนั้นนะครับท่านสักการะบูชามา
เก่งว่ะแกะไงวะ
แล้วนะครับท่านจะเดินทางมาเพื่อเป็นการบูชาให้แก่ที่ทางกับพิเศษนะครับ
แกะผมไม่ออกอะมึง เฮ้ยกูลองแกะเฮ้ยได้แล้ว โอ้ขนมไม่เคยเห็นขนมแบบนี้เพิ่งออกใหม่เหรอ
เฮ้ยดูดิ
แกะไม่ออก เฮ้ยขนมเพิ่งออกใหม่โอเจ้านี่หว่าโหของโปรดเรา
ไม่ไม่ไม่กินแล้วตะกู
ไม่กินแล้ว เนี่ยเออขนมออกใหม่ขนมแกะให้
และแกะแกะต่อไปแกะต่อไปแกะต่อไป
มันแกะไม่ได้อืม มันใช้เรื่องสุด
พวกเขานั้นเป็นคนที่เพิ่งซื้อขนมมากินและไม่เคยกินข้าว เป็นคนบ้าพลัง
อ่ะเด็ก เฮ้ยแดกทีละอันดิอย่าให้ไม่หมดนะ
เฮ้ยอันนี้เอาไว้ก่อน โอ้โห กลมกล่อม
อะไรวะเอาข้างในหายอ่ะ ไม่แดกแล้ว
ไม่แดกอันนี้แล้วครับ
จะเอา เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเด็กตะกะมาได้ไงวะเนี่ย
ไม่ลอยเลย เอ้ยแกะได้แล้วเฮ้ยเฮ้ย
ไอเด็กตะกะ
แกะได้แล้ว
อืม
น่ากวนตีน
อืมเฮ้ยดูสิ กระพี
ขนมมันเป็นแบบนี้อ่ะทั้งแท่งอ่ะอร่อยนะ
ดูมันมันเนี่ยเนี่ย ไดโนเสาร์
แจกไดโนเสาร์ได้ไง
เฮ้ย
โอ้
โอ้โอ้โอ้
นะ
โอ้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 
หมดแล้ว
โอ้ โอ้โอ้ โกโก้
ไม่ได้รอโกโก้
โกโก้โกโก้
อะไรวะ มาเป็นแค่โดนเย็บมาแล้ว
โดนเย็บโดนโดนเย็บ
เดี๋ยวบอกเป็นไม้ออกไปเนาะ
เดี๋ยวกูเก็บเลยไปกินที่กรุงเทพบ้าง อ่ะอ้วกแตกก็ลุง อ่ะอ้วกอ้วกอ้วกอีกอ้วก
ดินิ้ว แล้วพี่เจให้ไม่ได้
แย่นี่ไม่อ้วก
ก็จริงป่ะ ก็จริงป่ะ
โอ้จริงใช่ไหมใช่ไหม
เออเออพายงานเลย
อ่าบ๊ายบายหน่อยแล้วบ๊ายบายหน่อย
ลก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 
ก็วันนี้ท่าน